สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้พามาซ่อมนะ ผมจะพามาสร้างนะครับ วันนี้เป็นงานสร้างนะครับ ก็คือ จะไปทำห้องน้ำอัตโนมัตินะครับ เวลาเราเดินเข้าไปในห้องน้ำเนี่ย ก็ให้ไฟมันเปิดเองอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีชุดสำเร็จนะครับ ที่ซื้อมานะครับ อันนี้นะ อันนี้ไม่ได้แนะนำยี่ห้อนะครับ แต่ว่ามันมีหลายยี่ห้อ อันนี้ก็ซื้อมานะครับ ซื้อมาแล้วเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวเป็นชนิดไมโครเวฟนะครับ เวลามีคนเดินเข้ามาเนี่ย เขาก็จะตรวจจับเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเปิดไฟให้เราอัตโนมัติ เราก็ไปต่อนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ 2-3 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น อินฟราเรดนะครับ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ก็ยังไม่เคยใช้นะครับ ก็เลยลองดูมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะ ข้างในเนี่ยก็จะต่อลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เซ็นเซอร์ตัวนี้ นะครับ ก็จะมีตั้งเวลาได้นะครับ คือเวลาให้เปิดเนี่ย จะให้ติดนานขนาดไหนนะครับ 30 นาที 3 นาที อะไรประมาณนี้นะครับ 1 นาที 30 วินาทีอะไรประมาณนี้ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ แล้วก็มีเซนส์นะครับ เซนส์นี่คือความไวนะครับ จะให้สัญญาณแรงมาก สัญญาณแรงน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ ลักก็คือปริมาณความเข้มของแสงนะครับ ก็คือถ้าสว่างสว่างนี่ไม่ให้มันเปิดก็ได้ เราก็สามารถตั้งได้จะให้มืดให้สว่างขนาดไหนที่จะให้หลอดไฟติดนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วมันก็จะมีวิธีการต่อนะครับ เนี่ยลักษณะนี้นะครับ ก็คือเราจะเอาลายกับนิวตันเข้าด้านขวาสุดซ้ายสุด อันนี้ก็จะเลี้ยงตัวเซ็นเซอร์เขานะครับ แล้วเราก็ต่อไปใช้งานก็คือต่อ โหลดออกมานะครับ ก็คือลายกับนิวตันจุดนี้นะครับ ต่ออย่างนี้ได้เลย อันนี้คือ 1 ชุด อันนี้ซื้อมาสำเร็จรูปใช้มา อันนี้จะใช้ในห้องโถงนะครับ ก็เพื่อนๆนึกถึงสภาพเป็นห้องน้ำทั่วไปนะครับ ห้องน้ำสาธารณะ ก็คือเดินเข้าไปปั๊บนี่เราจะเจอ ถ้าเป็นห้องน้ำผู้ชายเราก็จะเจอส่วนที่ใช้ยิงกระต่ายนะครับ ส่วนเบาเนาะ อันนั้นก็จะเป็นโถงก็จะมีพัดลมมีหลอดไฟนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นห้องส้วม ห้องส้วมนี้ใช้สำหรับหนักนะครับ ส่วนที่ใช้หนักเนาะ ส่วนห้องส้วมเนี่ย ก็จะเป็นห้องนะครับ ถ้าเป็นห้องเนี่ยผมก็ทำแบบนี้ ผมก็ทำชุดขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ตรงนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับ อันนี้ทำแล้วทำสำเร็จแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้กำลังจะทำนะครับกำลังจะทำนะ มันเป็นหม้อแปลงซื้อสำเร็จรูปมานะครับ แล้วก็มีฟิวส์นะครับ มีฟิวส์ตัดวงจร แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือ ผมใช้รีเลย์นะครับ SSR relay เลยนะครับ ตัวหลักการทำงานก็คือว่าเราปล่อยไฟเข้ามาที่หม้อแปลงตัวนี้นะครับ หม้อแปลงตัวนี้ก็จะปล่อยไฟออกประมาณสัก 6 โวลต์ เราจะใช้ไฟ 6 โวลต์นี่มาเลี้ยง SSR ตัวนี้นะครับ SSR ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ แต่สวิตช์เนี่ยเราก็ผ่านตัวนี้ครับ ตัวนี้คือแม่เหล็กสวิตช์นะครับ เป็นแม่เหล็กนะ เป็นสวิตช์แม่เหล็กนะครับ ข้างในก็จะเป็น lead relay นะครับ เป็น lead สวิตช์นะครับ แล้วก็เนี่ยผมสั่งมาเยอะเลยนะครับ ก็จะใช้อยู่ มันมีห้องส้วมประมาณ 10 ห้องนะครับ มีห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้หญิงนะ ก็เลยต้องซื้อมาเยอะหน่อยนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ เราจะใช้เป็นสวิตช์ เราจะไปติดที่ประตูในห้องน้ำแต่ละห้องนะครับ แต่ละห้องนะ ห้องส้วมนะครับ มีห้องน้ำห้องส้วมก็แล้วแต่เราจะพูดกันเนาะ เพื่อนๆคงนึกภาพออกแล้วล่ะ เวลาที่เขาปิดประตูเข้ามาเนี่ย เวลาที่เขาใช้ห้องน้ำหรือว่าห้องส้วมเนี่ย ปิดปึ้งเข้ามาเนี่ย สวิตช์ตัวนี้เนี่ย เราก็ต่อไว้นะครับ เราก็เอาไฟจากหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ผ่านสวิตช์มาเลี้ยงที่ชุดนี้เท่านั้นเองนะครับ นี่คือหลักการ อันนี้เวลาปิดมาปั๊บประตูมันก็ทำงานโดยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูครับ ก็ผมจะตั้งโอห์มปีดนะ โอห์มปีดนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสวิตช์นะ อันนี้คือคู่สวิตช์นะครับ คู่สวิตช์ของเขา พอมีไฟ พอสวิตช์ทำงานไฟมันก็วิ่งจากบวกเนี่ยเข้าบวกนะครับ วิ่งมาที่ชุดนี้นะครับ แล้วแต่เราจะใช้นะครับ ตัวนี้มันยังไม่ทำงานพอเราเขาปิดประตูนะครับ เนี่ยมันก็ทำงานครับ เท่านั้นเอง ไฟมันก็ไหลเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้ผมลองละ ผมทดลองก็ใช้ไฟ 220 เข้ามาตรงนี้ line neutral นะครับ ไฟเลี้ยงหม้อแปลงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ออกไป อันนี้ก็เป็นขั้วหลอดที่เราจะต่อใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เปิดสวิตช์นะครับ เปิด เรียบร้อยนะครับ เราก็เช็คหน่อยตรงไหนเป็นลายตรงไหนเป็น neutral เนี่ยตรงนี้เป็นลายนะครับ อันนี้ neutral นะ อันนี้ neutral อัน <coughs> นี้เป็นลาย โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ตอนเช้าเสียงผมก็เลยแหบๆหน่อยนะครับ ก็เวลามีคนมาใช้ เวลามีคนมาใช้นะครับ เราก็ปิดประตูปึ๊บไฟมันก็ติดเนี่ยประมาณนี้ครับ เอาออกนะครับ อันนี้เป็นหลอด 220 โวลต์เลยนะครับปึ๊ด เนี่ยประมาณนี้ เห็นว่าแม่เหล็กมันจะแรงมากนะครับ เนี่ยไม่ต้องสัมผัสกัน ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะใช้สำหรับ ห้องส้วมนะครับห้องส้วมนะ เพราะว่าถ้าตัวนี้ไปใช้ในห้องส้วมนี่มันจะไม่ได้ถ้าเขานั่งนิ่งๆเนี่ยตัวนี้ถ้าไม่มีการขยับเนี่ย มันก็จะดับครับ ถ้าตั้งไว้3นาที3นาทีมันจะดับครั้งหนึ่ง มันจะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็ใช้เป็นชุดสำเร็จไปนะครับก็ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็ต่อหลอดพ่วงไปเท่านั้นเองส่วนฟิวส์เนี่ยเราก็ตัดวงจรเราจะต่อออกหรือต่อเข้าก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมต่อเข้านะเอาวงจรเข้าตรงนี้เลย เพราะว่าถ้ามีโหลดช็อตมีอะไรช็อตนี่มันก็ซิลก็จะขาดนะครับก็ใช้ฟิวส์สัก3แอมป์ 3-5 แอมป์ก็ได้นะครับ หรือเราจะต่อชุดสวิตช์เป็นโหลดออกไปก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการประยุกต์ใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่หน้างานผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะถ่าย บันทึกคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับส่วนวิธีการติดตั้งอาจจะยังไม่ได้ถ่ายในส่วนนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็ซื้อหม้อแปลงมาซื้อหม้อแปลงอันนี้เป็นหม้อแปลงที่เป็นลักษณะแกน EI เลยนะครับเพราะว่าจะไม่ใช้หม้อแปลงที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันจะไม่ทนอันนี้จะใช้หม้อแปลงแล้วก็ลดสัญญาณรบกวนด้วยนะครับแล้วก็ทนมากนะครับที่จำเป็นต้องใช้แบบนี้นะครับ มีเหตุมีผลของเขานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวนี้ออกแล้วก็ต่อสาย ข้างนอกนะครับต่อลักษณะแบบนี้เลยนะครับต่อออกมา อันนี้ยังทำไม่เรียบร้อยนะครับก็จะใส่ท่อหดใส่อะไรอีกทีนึงแล้วก็ใส่กล่องยัดเข้าไปในกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานสำเร็จกันนะครับ
โอเคครับหลังจากที่ได้ติดตั้งเซ็นเซอร์แล้วนะครับเซ็นเซอร์ลักษณะนี้เป็นเซ็นเซอร์ชนิดคลื่นไมโครเวฟนะครับก็เวลาเราเดินเข้ามานะครับตรงนี้นะหน้าห้องนะครับอันนี้หน้าห้องชายนะครับอีกสักช่วงบ่ายก็จะเป็นห้องน้ำหญิงครับ ก็อาจจะแถมพ่วงกล้องวงจรปิดบ้างนะครับเพื่อรักษาความปลอดภัย ตรงนี้ เวลาเราเดินเข้ามาปั๊บ เซ็นเซอร์ก็จะติดนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูกัน อันนี้เปิดก่อนนะครับพอเปิดครั้งแรกนะครับเซ็นเซอร์เขาจะทำงานก่อนนะครับเบื้องต้น จากนั้นเขาก็จะหยุดนะครับก็จะดับลงไปเขา test ก่อนนะครับเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าห้องนะผมเดินเข้ามานะครับเดินเข้ามาปุ๊บ เซ็นเซอร์ก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับเปิดเรียบร้อย เปิดเรียบร้อยนะครับ แล้ว ใน ห้องส้วมนะครับอันนี้ขออนุญาตเรียกห้องส้วมแล้วกันนะครับ ชุดห้องส้วมก็จะมี2หลอดตรงนี้นะครับ2หลอดนะผมก็จะแยกวงจรไว้ ก็จะติดไอ้กล่อง control นะครับกล่องควบคุมอีกทีหนึ่งที่ได้พาเพื่อนๆดูในคลิปไปเรียบร้อยนะครับ ไอ้กล่องนี้ก็จะมีไฟเข้าแล้วก็ต่อสายเซ็นเซอร์ออกไปนะครับ จุดนี้นะก็จะเป็นลักษณะห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตามนี้นะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเซ็นเซอร์ก่อนนะครับ เซ็นเซอร์ผมก็ติดตรงนี้นะครับติดตรงนี้นะ พอเราเปิดปิดประตูนะครับปิดประตูห้องส้วมนะใช้งานนะครับ ปึ๊ดนะครับหลอดไฟด้านบนนะครับสักพักหนึ่งมันเป็นหลอดรุ่นเก่านะครับมันก็จะติดเรียบร้อยนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ทำงานแล้วเวลาออกจากห้องน้ำนะครับมันก็ถูกบังคับว่ามันต้องเปิดอยู่แล้วนะครับอ่ะ เปิดนะครับปิดเลยเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่1 2 3 4 5มีทั้งหมด5ห้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ยังไม่ทำความสะอาดนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาผมปิดประตูนะ ตัวนี้ครับ SSR relay ก็จะทำงานนะครับสีแดงๆนะปิดนะครับ ปึ๊บสีแดงทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟก็จะเริ่มติดไฟติดแล้วนะครับติดแล้วนะ ติดเรียบร้อยนะครับ ผมเปิดประตูนะครับ3 2 1ดับ ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวไปทำอีกห้องหนึ่งครับ ต่อมาก็เป็นห้องน้ำหญิงบ้างนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ลองทดสอบดูนะครับ อันนี้ติดตั้งเซ็นเซอร์เข้าไปเรียบร้อยนะครับก็เปิดหนึ่งครั้งนะครับ เปิดปั๊บ เขาก็จะ test ระบบของเขาแล้วก็จะดับไปนะครับ ลองสักแป๊บหนึ่งนะครับ ดับเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ผมอยู่หน้าประตูนะเดินเข้าไปนะครับพอจะเดินเข้าไปก็ติดเรียบร้อยนะครับ นี่นะ ก็เช่นเคยครับแยกวงจร ก็ในส่วนของ โถงนะครับโถงอันนี้เป็นโถงหมดนะครับด้านนี้เป็นโถงเนาะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องส้วมด้านนี้นะครับ ตัวห้องส้วมนี่ก็เช่นเคยนะครับ ก็มี ชุด control ควบคุมนะครับ เอาประมาณนี้ แล้วก็ไอตัว control ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็จะปล่อยไฟ จากหม้อแปลงดำๆตัวนั้นนะครับ6โวลต์นะประมาณ6โวลต์วิ่งมาตามสาย แล้วก็เข้าที่สวิตช์แม่เหล็กตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์แม่เหล็ก พอแม่เหล็กตัวนี้ทำงานปั๊บ เขาก็สั่งไปให้ SSR on นะครับพอ on เสร็จหลอดไฟก็ติดอ่ะลองดูนะครับ สวิตช์แม่เหล็กนะ สวิตช์แม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะแล้วก็หลอดไฟนะครับ ปิดครับ3 2 1ปิดเข้าไปนะครับ ปิดปั๊บก็ติดนะครับประมาณนี้นะ ถ้าเปิดประตูออกนะครับคราวนี้อ้าว3 2 1ปุ๊บก็ดับเลยนะครับ ก็โดยรวม ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะก็จะ เวียนหัวหน่อยนะครับวันนี้ถ่าย ก็โอเคครับก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็จะเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ
นี้ก็อีกเครื่องหนึ่งนะครับที่ผมทำระบบไว้อันนี้จะสมบูรณ์มากกว่านะครับมันนี้ก็จะมีระบบ manual กับ auto นะครับ ก็เดินเข้ามาเหมือนกันนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็เข้ามาในห้องน้ำนะครับเข้ามาในห้องน้ำก็เหมือนเดิมครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้ติดไว้นะครับสายมันจะหลุดแล้วทำไม่นานแล้วครับ พอปิดปั๊บมันก็เปิดนะครับมันก็เปิด อันนั้นทำไว้ก่อนนะครับไม่ได้แกะพอทำไว้เสร็จมันไม่ค่อยดีนะครับก็คือนั่งนิ่งๆแล้วมัน แล้วไม่ขยับมันก็ดับ แล้วพอเราขยับอีกทีนึงนี่มัน ไม่ความเร็วมันไม่ดีครับก็เลยต้องทำเป็นสวิตช์แม่เหล็กใส่ไว้นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟหน้าเครื่องนะครับหน้าห้องนะเปิดปิด จะใช้ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าถ้าเป็น auto เนี่ยระบบนี้เปิดปิดมันจะใช้ไม่ได้ผล เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะพอเข้ามาปั๊บ ปิด ปิดปั๊บก็ทำงานนะครับ ก็อันนี้เหมือนกันตอนแรกมาทำใส่ก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับจะแกะออกก็ไม่สวย ก็เลยตัดระบบนี้ทิ้งนะครับแล้วก็เหลือแค่นี้ ก็เลยมาใช้แบบนี้จะดีกว่านะครับ คราวนี้ มาดู ตัว ระบบนี้นะครับที่ทำเอาไว้ อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงนะครับเห็นพี่เขาใช้งานอยู่ <laughs> อันนี้ก็จะมี manual กับ auto auto ก็คือระบบมันจะ auto ทั้งหมดเลย เราจะปิดสวิตช์ข้างหน้าห้องไม่ได้ถ้า auto นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ระบบนี้มันเสียครับ ระบบ auto มันเสียเราก็บิดมาที่ manual พอ manual เสร็จเราก็จะเปิดปิดไฟได้ปกติธรรมดานะครับอันนี้ผมทำเอาไว้ มันก็จะยุ่งยากหน่อยซับซ้อนหน่อยนะครับก็จะต้องมี ชุดระบบเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็มีฟิวส์3ตัว แล้วก็มีตัวนี้นะครับ auto manual ไป ก็เดินสายไม่ค่อยตามเรื่องตามราวนะครับ อันนี้ทำไว้ก่อน ตู้นี้จะ3ปีแล้วจะ3ปีแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งครับอันนี้ห้องน้ำผู้ชายครับเมื่อกี้ห้องน้ำผู้หญิง ตอนนี้เราสังเกตว่าพัดลมนะครับ พัดลมก็จะยังไม่ติดนะผมจะเดินเข้าไปนะครับ พอเดินเข้าไปปั๊บ ระบบเขาจะอัตโนมัติครับอันนี้อัตโนมัติอันนี้ห้องน้ำผู้ชายนะครับ เมื่อกี้ตอนที่ทำห้องน้ำผู้หญิงไม่มีคนเข้า อันนี้นะ อันนี้ manual อันนี้เปิดปิดไฟสวิตช์ปกตินะครับอันนี้มัน auto มันก็เลยเปิดปิดไม่ได้ สังเกตดูนะครับเนี่ยผมเปิดปิดก็จะล็อกเลยนะครับพอเข้ามานะก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเจอเซ็นเซอร์ตัวแรกมันก็ใช้ไม่ดีตามเดิมนะครับผมก็ใส่เซ็นเซอร์ตัวใหม่เข้าไปทำระบบขึ้นมาใหม่ ประมาณนี้นะครับ
พอปิดสวิตช์นะพอเปิดหน้าต่างปึ๊ด เปิดประตูดับนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาลองเป็น manual ดูนะครับผมปิดเป็น manual นะ ปึ๊ด อุ้ยสูงหน่อยนะครับ manual แล้วเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วดับหมดแล้ว เมื่อกี้ พอเป็น ลืมไปครับลืมไปตอนนี้ผม off ระบบไว้ทั้งหมดมันเปิดปิดไม่ได้ เปิดปิดไม่ได้ทำไว้นานครับลืมแล้ว ลองดูนะครับ ตรงนี้ มัน off อยู่นะครับมันอยู่ตรงกลางนะผมก็จะเปิด manual นะครับ สูงมากพอเปิด manual เสร็จไฟมันก็จะติดนะครับ ลองดูนะ เนี่ยอันนี้สวิตช์หน้าห้องครับ manual นะปิดปั๊บ manual ใช้ได้แล้วครับ เนี่ย ตัวนี้เมื่อกี้กดเปิดปิดยังไงไฟมันก็ไม่ติดลองเปิดนะครับ ติดแล้วนะเนี่ยติดแล้วครับ นี่ครับ เนี่ย ปิดเปิด ปิดเปิดนะครับเนี่ย นี่ครับอันนี้คือระบบ manual คือถ้าเกิดระบบ auto เนี่ยมันเสียเราก็บิดสวิตช์ลงมาที่ระบบ manual นะครับ นี่นะ มานี้นะครับอันนี้คือ manual นะครับ คราวนี้เราก็ปิดมาที่ auto อันนี้ผมทำไว้อาจจะดูฟุ่มเฟือยหน่อยนะครับอันนี้เป็นตัวแรกที่ทำ พอ auto เสร็จนะครับ auto เสร็จเขาก็ระบบเขาก็ตรวจจับได้เรียบร้อยแล้วครับ มาดูนะเนี่ย ตอนนี้เปิดแล้วนะเปิดไฟมันอยู่ในระบบของ auto นะครับเนี่ย auto ไฟไม่ติดแล้วเนี่ยสังเกตดูนะครับไม่ติดเลย เราจะเปิดปิดยังไงก็ตามนะครับ นะเปิดปิดเปิดปิดยังไงไฟก็ไม่ติดครับ อันนี้คือตัดระบบละ อันนี้มันเป็น auto พอ auto เสร็จ ปิดประตู ปึ๊ดนะครับ พัดลมติดไฟติดปึ๊บ อันนี้ก็เป็นระบบที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับทำเอาไว้ แล้วก็ขยายผลไปเป็นห้องน้ำ ผู้ชายผู้หญิงที่ต้นคลิปนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นอันนี้จะแพงหน่อยจะค่าใช้จ่ายเยอะนะครับเพราะว่ามันมีระบบเข้ามาด้วยเกี่ยวซ้อนเข้ามาระบบทั้ง auto manual ก็ไม่ได้ใช้วงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรนะครับ ก็ใช้สวิตช์พวกนี้ แล้วผมก็ทำกล่องขึ้นมา ใหม่กล่องนึงนะครับ แต่ว่ามันอยู่บนฝ้าตรงนู้นนะครับอยู่บนฝ้าตรงนู้นซ่อนเอาไว้ก็คล้ายๆ กับที่เห็นในต้นคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ